คู่หูทดลองวิทย์
รู้ไหมคะว่าในร่างกายมีกล้ามเนื้อมากกว่า 600 มัดทั้ง deltoid brachialis biceps sartorius quadriceps กล้ามเนื้อพวกนี้ชื่อฟังดูเป็นภาษาแปลกๆ เพราะว่าชื่อกล้ามเนื้อส่วนใหญ่มาจากรากศัพท์ภาษาละตินหรือกรีกนั่นเอง และรู้ไหมคะว่ากล้ามเนื้อที่มีชื่อยาวที่สุดก็คือ Levator Labii Superioris Alae Nasi ซึ่งเป็นมัดกล้ามเนื้อเล็กๆ ที่อยู่ข้างจมูกทำหน้าที่ยกริมฝีปากขึ้น เวลาที่น้องๆยิ้มนั่นเองค่ะ
ช่วงเปิดตำราทดลอง
น้องแพทครับ
ครับ
ในหนังสือเนี่ยเขาบอกไว้ว่า กล้ามเนื้อเนี่ยมีน้ำหนักถึง 40% ของน้ำหนักตัวเลยทีเดียว นี่ไงส่วนประกอบ 70% ของกล้ามเนื้อเนี่ยก็คือน้ำครับ อีก 20% ก็คือโปรตีน ที่เหลือเนี่ยเป็นคาร์โบไฮเดรตเกลือแล้วก็แร่ธาตุต่างๆครับ นี่เขาจะบอกอยู่ว่าร่างกายคนเราเนี่ยมีกล้ามเนื้อมากกว่า600มัดเลยทีเดียวนะครับเนี่ย
โอ้โห
ข้าวต้มมีกี่มัด
สอง
กล้ามเนื้อมี600มัด
อู้เยอะมากเลยนะครับเนี่ย
โอ้โห
แต่มันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วครับพี่โยเย่
นี่แล้วน้องแพทครับเดี๋ยวพี่ให้ดูนี่ น้องแพทรู้ไหมว่า นี่ครับ นี่เป็นกล้ามเนื้อที่เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมครับ
ไม่รู้ครับ
นี่เขาเรียกว่าไบเซปครับ
อ๋อ
แล้วส่วนล่างนี้เรียกว่าอะไรรู้ไหมครับ
รู้ครับ
อะไรครับ
ไทรเซปครับ
โอ้โหเก่งมากเลยครับแหม
พี่เย่ครับแล้วเราสามารถออกกำลังกายเนี่ยโดยช่วยกล้ามเนื้อแขนได้ยังไงบ้างครับ
อ๋อไม่ยากครับอย่างน้องแพทอยู่ในบ้านใช่ไหมครับเราก็ดูว่ารอบๆเนี่ยเรามีอะไรสามารถที่สามารถยกได้ ไม่หนักมากอย่างเช่นนี่ง่ายๆนี่ อย่างขวดน้ำนี่ไหมครับเห็นไหมฮะอันนี้ก็น่าจะประมาณครึ่งกิโลนะฮะ
อือฮึ
น้องแพทสามารถยกได้เราก็ยกท่านี้ครับ ยืดแขนตึงๆนะครับแล้วก็เราก็ยกขึ้นมาแบบนี้
อือหือ
เห็นไหมครับนี่เห็นไหมฮะ
นะฮะ
นี่
พี่เจ๊ครับนี่มันเบาไปเอาหนักกว่านี้ได้ไหมครับ
หนักกว่านี้ครับ เอาอะไรดีเนี่ยอันนี้เอาใกล้ๆตัวดีกว่าใกล้ๆตัวแล้ว น้องแพทแล้วกัน
โอเค
เดี๋ยวพี่ยกให้ดู
ได้เลย
มา
ให้เด็กก็หนัก35
ยืนขึ้น
กิโลกรัม
35 กิโลใช่ไหมครับ อันนี้นะครับเป็นความสามารถส่วนตัวนิดหนึ่งนะฮะ เด็กๆอย่าไปลอกเลียนแบบนะครับ พี่เย่จะยกน้องแพทแบบนี้นะฮะ
โอเค
มาแพทย่อลงไป
เฮ้ย
นับหนึ่ง
ว้าย
นี่ฮะ
โอ้โหสุดยอดครับ
สอง สาม
ครับเป็นไงครับเหนื่อยไหมครับ
นี่แค่3 ทีเองนะ
ยาดมครับพี่เย่ครับ
จะดมครับดีครับ
พี่เย่ครับ
ครับ
หยุดก่อนครับ
ไม่ครับ
อะไรที่มันเรียกว่า squat jump เนี่ยครับ มันทำยังไงพัดไม่รู้เลยอ่ะ
squat jump squat jump เหรอครับ
squat jump อะครับ
น้องแพทไม่รู้
ไม่รู้ครับ
ไม่ยากครับทำง่ายมากเลยเดี๋ยวให้พี่ทำให้ดูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ได้ครับเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะฮะ squat jump ไม่ยากเลยครับเราเอามือไว้
น่ะ
ตรงท้ายทอยอย่างนี้นะครับ
ไทยทอยครับ
เอามือประสานกันอย่างนี้นะฮะ
อ่าฮะ
ทำแบบนี้นะครับแล้วก็เราก็ย่อลงไปสลับซ้ายขวาครับอย่างนี้ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ครับ หนึ่งครับ อ๋ อ เจ็ด พี่เยครับขออีกสัก10
ครับ
รอบหรือ20 รอบไหมครับยังไม่ได้สังเกตที่ขาหรือเท้าของพี่โยกเยกเลยครับ
คือ
เมื่อกี้มองแต่ส่วนบน
ขาเนี่ยมันต้องสลับฮะ
ยังไงอะครับขออีกรอบนึงได้ไหมครับสัก 10 ถึง
อีกรอบหนึ่ง
20 รอบอะไรเงี้ยครับผม
พี่ทำอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคครับเอามือประสานกันอย่างนี้นะฮะเอาไว้ตรงท้ายทอยตรงนี้ครับ
ใช่ครับผม ครับผม ครับผม
แล้วก็สลับขาครับดูขาครับดูขาครับอย่าดูอย่างนี้ครับ
ดูขาครับผม ดู
ดู นี่ครับ
ขออีกสัก20 รอบแล้วกันครับพี่โยกเยกครับ
โอ้โหไม่เอาแล้ว20 รอบเลย เหนื่อยนะเนี่ย
แม่หัวเราะชอบใจแกล้งพี่โยกเยกทั้งยกน้ำหนักทั้งสกอตจำเล่นเอาคนแข็งแรงอย่างพี่โยกเยกเหงื่อตกดมยาดมเลยนะครับเนี่ยการทดลองกระโดดได้หรือไม่
ในหนังสือเขาบอกไว้ว่าถ้าหากเรานั่งยองๆนะครับแล้วก็เอามือเนี่ยจับนิ้วเท้าไว้แน่นๆเนี่ย
อ่าฮะ
<laughs> น้องแพทคิดว่าสามารถกระโดดขึ้นได้ไหม
ไม่ได้
เอางี้ถ้าเกิดใครตอบผิดแล้วก็จำ10 ที
โอเคแพทตอบว่าไม่ได้พี่เย่ตอบว่าได้นะ
ได้ พี่ว่าต้องได้ มาเรามาทำกัน
เริ่มเลยทำยังไงครับพี่โยกเยก
นั่งอย่างนี้ครับ
นี่เลยนะ
แบบแรกนั่งยองๆครับนั่งยองๆอย่างนี้นะครับแล้วก็เอา
ลองมา
ไหวไหมเนี่ย นั่งดิจับแน่นๆจับแน่นๆอย่างไงท้องดิ
โอเค
แน่นๆ แล้วก็กระโดดมานับ1 2 3 1 2 3 1 2 3อีกทีไหม1 2 3โอ้ไม่ได้จริงๆ
รอละ
อีกไหม
ทำไมกันนะเมื่อเรานั่งยองๆแล้วเอามือจับปลายนิ้วเท้าจึงไม่สามารถกระโดดได้นั่นก็เป็นเพราะว่าเวลาเรากระโดดกล้ามเนื้อต้องขยับแขนจึงเหวี่ยงออกไปจึงจะสามารถกระโดดได้เวลากระโดดกระดูกสันหลังแถวสะโพกต้องขยับแต่พอเราเอามือจับนิ้วแขนจะยึดติดแนบลำตัวไว้ทำให้ไม่มีแรงส่งไปข้างหน้าเพราะจุดศูนย์ถ่วงอยู่ที่ปลายเท้าจึงไม่สามารถกระโดดได้นั่นเอง
การออกกำลังกายมีประโยชน์ทำให้ร่างกายแข็งแรงช่วยลดปริมาณไขมันในร่างกาย การออกกำลังกายเป็นประจำช่วยให้ระบบเผาผลาญอาหารในร่างกายทำงานได้ดียิ่งขึ้นช่วยให้ปอดและหัวใจแข็งแรงช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง ช่วยทำให้การไหลเวียนของโลหิตดีตลอดจนช่วยลดโอกาสที่เราจะเจ็บปวดให้น้อยลง ก่อนออกกำลังกายควร warm up หรืออบอุ่นร่างกายประมาณ 5-10 นาทีเพื่อยืดเอ็นและกล้ามเนื้อให้ยืดหยุ่นเพื่อความคล่องตัวทำให้การเคลื่อนไหวของข้อต่อทำงานคล่องตัวดีไม่ให้เสื่อมสภาพก่อนวัยอันควร การออกกำลังกายแต่ละวิธีจะมีประโยชน์แตกต่างกันเช่น การวิ่งและการเดินมีผลต่อสุขภาพ ส่วนการยกน้ำหนักมีผลดีต่อพละกำลัง ขณะที่เล่นยิมนาสติกและโยคะมีผลดีต่อความยืดหยุ่น การว่ายน้ำช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้ร่างกายครับ
ทวนความจำกันอีกครั้งพี่โยกเยกเคยสัญญาเอาไว้ว่าถ้านั่งจับเท้าแบบนี้แล้วกระโดดไม่ได้พี่โยกเยกจะต้องสกอตจำนะครับจำได้ไหมเอ่ย
อย่าเพิ่งลุกนั่งลงไปก่อนเอามือไว้ตรงท้ายทอยประสานกันไว้ด้วย
อุ้ย ทำไมครับ เอาไหม
10 ที สกจับท่าเตรียมปฏิบัติปิด1 2ขึ้นในสุดขึ้นในสุด สู้ๆเร็วพี่โยเยสู้ๆเร็วสัญญาต้องเป็นสัญญา
โอ้ยพอแล้ว
แถมให้หน่อยเยอะๆแถมให้หน่อยแถมให้หน่อย
รอบๆตัวเรานั้นมีอะไรมากมายเหลือเกินจะนับกันก็กลัวจะเวียนหัว ก็มีเรื่องราวต้องมากมายให้เราได้งงอยู่รอบตัวอย่ามามัวสงสัยกันอยู่เลยนี่ไงคู่หูทดลองวิทยาศาสตร์สองคู่สีที่ทดลองทุกๆอย่างนี่แหละคู่หูทดลองวิทยาศาสตร์สิ่งไหนที่อยากรู้ เราจะทดลองดูให้เข้าใจ